แป๊บนึงนะคะก่อนอื่นคุณอ้อค่ะต้อนรับอ่าน้องๆผู้เข้าประกวดในวันนี้หน่อยละกันนะคะไม่ต้องใช้ไมค์ไม่ต้องใช้ไมค์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ อ้อค่ะ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะที่น้องๆเริ่มเข้ามาเก็บตัวนะคะ เป็นกิจกรรมวันแรกของเราก็อยากจะให้ทุกคนได้รู้จักน้องๆทุกคนนะคะนะคะ แล้วก็อยากให้น้องๆได้แนะนำตัวเองให้ให้พี่สื่อสื่อสื่อทุกคนได้รู้จักด้วยค่ะ
ก็รู้สึกไงบ้างคะ
ค่ะ วันนี้เป็นวันแรกที่อ้อได้เจอน้องๆทุกคนนะคะ ก็อึ้งในความสวยค่ะ <laughs> แล้วก็เอ่อทุกคนคือมีเหมือนทุกคนตั้งใจจริงๆ แล้วเราก็สัมผัสได้ถึงความตั้งใจของน้องๆทุกคนมากๆเลยนะคะ แล้วก็อยากให้อ่าช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่น้องๆได้ เป็นช่วงเวลาที่น้องๆได้แสดงความสามารถแล้วก็ศักยภาพของตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้ทุกคนรู้จักความเป็นตัวเรา แล้วก็ความสวยในแบบของเรานะคะ เพราะว่าอย่างที่ไซซีบอกมาตลอดก็คือ Healthy is the new beauty เนาะ การที่เราดูแลตัวเองเป็นอย่างดีเนี่ยทำยังไงคนอื่นถึงจะรู้ว่าเรามีสุขภาพที่ดี เรามีความสวยจากข้างในจริงๆค่ะ อยากให้ทุกคนได้ทำความรู้จักน้องๆมากขึ้นค่ะ
แน่นอนว่าในระยะเวลาของการเก็บตัวค่ะตั้งแต่วันนี้จนถึงวัน final เลยจะมีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นบ้างคะคุณอ้อ
โอ้กิจกรรมเราพูดไปหลายรอบเนาะก็จะมีอ่ากิจกรรมการพัฒนาศักยภาพนะคะแล้วก็อ่าในด้านต่างๆเลยไม่ว่าจะเป็นการเดินแบบการพัฒนาบุคลิกภาพการแสดงการร้องเพลงแล้วก็เอ่อรวมไปถึงการทำความรู้จักกับอ่าจังหวัดที่เราไปเก็บตัวด้วยแล้วก็น้องๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ความประวัติความเป็นมาจุดเด่นของจังหวัดเลยด้วยค่ะ
แน่แน่นอนค่ะว่าอยากให้คุณอ้อย้ำเงินรางวัลอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ค่ะรางวัลชนะเลิศนะคะผู้เอ่อผู้ที่ชนะเลิศอันดับที่หนึ่งจะได้เงินรางวัล หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ พร้อมมงกุฎและสายสะพายค่ะ ส่วนรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้เงินรางวัล แปดหมื่น บาท พร้อมมงกุฎและสายสะพายนะคะ ส่วนรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง เงินรางวัล หกหมื่น บาท พร้อมมงกุฎและสายสะพายค่ะ นอกจากนี้เรายังมีรางวัลขวัญใจโซเชียลมีเดียด้วย ด้วยเงินรางวัล สามหมื่น บาท พร้อมมงกุฎและสายสะพาย แล้วก็มีรางวัลสุดยอดนักขายนะคะ ที่เป็นรางวัลไฮไลท์ของเรา เงินรางวัล แปดหมื่น บาท พร้อมมงกุฎและสายสะพายค่ะ อยากจะเป็นกำลังใจแล้วก็บอกน้องๆทุกคนนะคะ ทั้งคนที่เคยผ่านเวทีแล้วก็ไม่ผ่านเวที เวทีเราเนี่ยเปิดกว้างมากๆ แล้วเราก็ไม่ได้ไม่ได้ไปเขาเรียกว่าไม่ได้ให้คะแนนเป็นพิเศษกับใครที่อาจจะมีเขาเรียกว่ามีรางวัลการันตีหรือเปล่า เราเราเป็นเวทีค่อนข้างออร์แกนิกจริงๆ แล้วก็เป็นเวทีใหม่ปีแรกนะคะ อยากให้ทุกคนแสดงความเป็นตัวเอง แล้วก็เราเราอยากจะสัมผัสได้ถึงเสน่ห์แล้วก็ความสวยของคุณจริงๆ โดยที่ไม่ต้องยึดติดกับแพทเทิร์นมากค่ะ
แน่นอนมัน
กำลังทำใจเป็นกลางอยู่ค่ะ <laughs> ก็คือเดี๋ยวขอดูหน้างานไปเรื่อยๆนะคะ
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวต้องขออนุญาตน้องๆน้องเชิญนะคะ
เดี๋ยวให้คุณอ้อนะคะไปพักสักนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ให้น้องๆทีมงานนะคะ แล้วก็น้องๆนางงามนะคะ แนะนำตัวกับพี่ๆสื่อมวลชนได้เลยค่ะเริ่มจากท่านแรกค่ะ
เรียงตามหมายเลข คนแรกหมายเลขหนึ่งใช่ไหมอ่ะเรียงตามหมายเลขเลยลูกเข้าเดินเข้ามาตรงกลางเดินเข้ามาตรงกลางเลยอ่ะเพื่อนๆเป็นพื้นที่เพื่อนเดินเข้ามานะคะขายของได้เลยนะคะเราทำอะไรมาจากไหนเป็นใครมีข้อดีอะไรยังไงขายของให้โลกต้องรู้จักเลยค่ะเผื่อคลิปเราจะเป็นไวรัลเลย
สวัสดีค่ะ วีซ่า อารัตตา ดูเบ ผู้เข้าประกวด Miss Xishi ประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะคะ เอ็ม เอ็กซ์ ที ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ซึ่งซ่านะคะเป็นคนที่เป็น real size beauty ทุกคนรู้จักซ่าในตอนประกวด เอ็ม ยู ที ของนนทบุรี แล้วก็สมุทรปราการที่เป็น real size ค่ะ ซึ่งเวทีในนี้นะคะ เปิดรับเรื่อง body เขาบอกว่าสวยจากภายในสู่ภายนอก ดังนั้นวีซ่าก็มั่นใจว่าซ่าก็เป็นคนหนึ่งที่สวยจากข้างในสู่ข้างนอกเหมือนกัน ดังนั้นซ่าก็เชื่อว่าทุกๆท่านก็จะให้โอกาสผู้หญิงทุกๆคนเท่าเทียมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องซ่ามากค่ะสำหรับหมายเลขหนึ่งค่ะ ท่านต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ็ม เอ็กซ์ ที ศูนย์สอง นะคะ ไข่มุกณัฐพรเจริญผลค่ะ เป็นผู้เข้าประกวด Miss ไซซี Thailand ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ค่ะ เอ่อ ถ้าเป็นตำนานที่รู้จักของไข่มุกเลยก็คือ Miss Wheelchair สระบุรีของ สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนติดตามไข่มุก แล้วก็คอย support ขอกำลังใจจากแฟนคลับทุกคน พ่อแม่พี่น้องป้ามาทั้งหลายนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ไข่มุกคนนี้ด้วยนะคะ
โอเคค่ะ คุณพี่ต่อเราหลีกทางให้เพื่อนเข้ามาหน่อยนะคะ
ท่านต่อไปเลยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวใครพูดแล้วนะคะถอยลำดับไปนิดนึงค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ เอ็ม เอ็กซ์ ที ศูนย์สาม ค่ะ อีน ปณิสาสุทธิสว่าง หลายๆคนนะคะจะรู้จักอีนในฐานะนางงามเดินสาย แต่อีนบอกเลยว่าเวที Miss ไซซีเนี่ยเขาให้โอกาสนางงามทุกคนนะคะ ก็เหมือนในการเริ่มต้นใหม่ในทุกๆวัน อีนเองอยากจะบอกประสบการณ์ส่วนตัวที่ตั้งใจมาสมัครเวที Miss ไซซีนะคะ ก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วอีนน้ำหนัก หกสิบแปด แต่ตอนนี้อีนน้ำหนัก หกสิบเอ็ด อีนอยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงทุกคนนะคะ รักในเรือนร่างของตัวเอง แล้วก็เผยแพร่ความรู้ตรงนี้ให้ทุกคนรู้ว่า Miss ไซซีของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่ความสวยเพียงด้านเดียว แต่เรามีความสวยหลายๆด้าน จากจากที่เห็นผู้เข้าประกวดหลายๆคนนะคะ เรามีความสวยที่แตกต่างกัน อินก็อยากจะฝากตัวอินเองแล้วก็ผู้เข้าประกวดทุกคน และเวทีน้องใหม่ Miss ไซซีนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ ฝากติดตามอินผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ปณิสาสุทธิสว่าง หรือว่า TikTok นะคะ ที่ แฮชแท็ก ลูกรักพระจันทร์เลยที่หลายๆคนรู้จักอินจากที่นี้ก็เป็นกำลังใจให้อินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ลำดับต่อไปเลยค่ะหมายเลขต่อไปค่ะ
มีของใครของอีน้องอีหมายเลขอะไรนะเมื่อกี้ ศูนย์สามใครศูนย์สี่คะ
อ่าศูนย์สี่ไม่มีค่ะ
อ่าต่อเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ออมแอมสรพันธ์แก่นชัยนะคะ เอ็ม เอ็กซ์ ที ศูนย์ห้า ผู้เข้าประกวด Miss ไซซี Thailand สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ก็เวทีนี้คือเวทีแรกของหนูเลย ตื่นเต้นค่ะ แต่ก็ไฟเต็มที่นะคะ มามืดอาจจะเป็นหนูก็ได้ทุกคน ฝากติดตามด้วยค่ะ
อ่า
อ่าฝากติดตามด้วยนะคะ
อย่าลืมอย่าลืมฝากช่องทางที่เราจะไลฟ์สดทุกคนด้วยนะคะ Facebook ของทุกคนด้วยนะคะ
โอเคค่ะ ไอ จี นะคะ เอส อาร์ พี underscore เอ็กซ์ แซด ที ที ค่ะ แล้วก็ทุกอย่างใน ไอ จี หนูจะแปะ ไลน์ แปะ TikTok แปะทุกอย่างไว้ใน ไอ จี แล้วค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ลำดับต่อไปค่ะ
ศูนย์ศูนย์หก
ศูนย์หกค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ ชมพู่ เอ็ม เอ็กซ์ ที ศูนย์ศูนย์หก นางสาวศิรินดาแจ่มจำรัดค่ะ ชมพู่นะคะก็เคยประกวดโมเดลเวทีเด็กนะคะ ตอนอายุ สิบห้า ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ชมพู่ก็ได้ไปโฟกัสกับการเรียน แล้วก็ตอนนี้เนี่ยชมพู่ก็อายุ สิบแปด ก็ come back นะคะ ชมพู่เนี่ยก็ประสบการณ์อาจจะยังไม่เยอะนะคะ แต่ว่าชมพู่เนี่ยก็พร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็จะนำความรู้ที่ได้ในงานประกวด Miss ไซซี Thailand นะคะนำไปใช้ประโยชน์ในทุกๆด้านเลยค่ะ ก็อยากจะขอกำลังใจพี่ๆ แล้วก็แม่ๆ ทุกคนนะคะ ชมพู่เนี่ยถึงจะเป็นน้องเล็กแต่ว่าก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่า เดี๋ยวค่ะ
สวัสดีค่ะ คิตตี้ปุณดาบวรธนสกุลนะคะ เอ็ม เอ็กซ์ ที ศูนย์เจ็ด ค่ะ ผู้เข้าประกวด Miss Xishi Thailand สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ คิตตี้กำลังศึกษาปริญญาเอกนะคะ อยู่ที่นิด้านะคะ คณะรัฐประศาสนศาสตร์ สาขานโยบายสาธารณะนะคะ ก็คิตตี้นะคะที่มาประกวดเวทีนี้ เพราะว่าอยากจะเป็นหนึ่งในกระบอกเสียงนะคะ ที่ส่งเสริมให้ผู้หญิงเนี่ยไม่ได้งามแต่ภายภายนอกอย่างเดียวนะคะ แต่จะต้องงามมาจากภายในสุขภาพที่ดีและที่สำคัญนะคะ ก็คือต้องมีสุขภาพจิตและฮอร์โมนที่สมดุลค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามคิตตี้ด้วยนะคะ ที่ ไอ จี คิตตี้ปุณดาค่ะ หรือว่า Facebook นะคะ เอ่อปุณดาบวรธนสกุลค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อืม ต้องมั่นใจแบบนี้นะคะ Miss Xishi Thailand ของเราค่ะ
ศูนย์แปดศูนย์แปด
ศูนย์แปดมีไหมคะไม่มี ศูนย์เก้า เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ็ม เอ็กซ์ ที ศูนย์เก้า อุ๋มอิ่ม พรประภานรแสงค่ะ ผู้ที่รู้จักในตำนานของครูประกวดนางงาม แล้วก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งครั้งค่ะที่ก้าวผ่านความกลัว แล้วก็มายืนตรงนี้ รู้สึกว่าสิ่งที่อยากจะทำก็คือในเมื่อเป็นครู รู้สึกว่าตอนนี้วงการนางงามสามารถสร้างรายได้ได้ ก็เลยคิดว่าเราจะใช้ part ของความเป็นครูและมาเรียนรู้ด้วยประสบการณ์จริง และเอาไปถ่ายทอดให้ลูกศิษย์ของเรา การสร้างแรงบันดาลใจอย่างเช่น Miss ไซซี สามารถสร้างรายได้ สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงได้ ซึ่งมันก็ตอบโจทย์ของการเป็นครู แม้จะต้องก้าวผ่านในข้อกฎหมายบางอย่างที่ครูไม่สามารถประกวดนางงามได้ แต่ตัวอิมเองก็รู้สึกว่าอยากจะพัฒนาตรงนี้ และมันมีผลลัพธ์ที่เรามองเห็นผลจริงๆ ซึ่งหนึ่งในผู้เข้าประกวดที่ยืนอยู่ณวันนี้ หนึ่งในนั้นมีลูกศิษย์ของอิมค่ะ นั่นก็คือแอม
โอ้
ตอนที่ลูกศิษย์ทักมาแล้วบอกว่าเขาจะประกวดความเป็นครูคือน้ำตาลื่นขึ้นมา แล้วก็ดีใจที่ว่าเฮ้ยเราเห็นเขาประสบความสำเร็จในวันนี้ นี่ไม่ใช่แค่ความภูมิใจของตัวหยิมเอง แต่มันภูมิใจกับคำว่าครู และก็อยากให้คำว่าครูอยู่ที่เวทีของ Miss ไซซี Thailand ที่จะสอนคนต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
กองเชียร์ของเราที่ด้านล่างค่ะ วันนี้มีทั้งลูกศิษย์แล้วก็มีทั้งคุณครูมาประกวดด้วย
สวัสดีค่ะ แอนอรวรรณ เอ็ม เอ็กซ์ ที สิบ ผู้เข้าประกวด Miss ไซซี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ วันนี้นะคะ แอนก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่ได้มาเจอกับทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ แล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ เพราะว่าแอนไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับนางงามเดินสายมาก่อนเลย แต่ว่าแอนนะคะก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับด้านการเดินแบบ การร้องเพลง แล้วก็การเป็นพิธีกรค่ะ ดังนั้นแอนก็อยากมีประสบการณ์ในด้านอื่นบ้าง แล้วก็อยากรู้นะคะว่าถ้าเราไม่ได้สวยแบบ Beauty Queen ถ้าเรารักในตัวเองที่เป็นแบบตัวเองค่ะ
แอนนะคะเป็นคนที่ไม่ชอบรูปกรามของตัวเองเลย เพราะว่าความที่คนไทยส่วนใหญ่จะชอบ V shape ใช่ไหมคะ คนหน้าเล็กๆ สวยๆ วันนี้แหละค่ะ แอนอยากมาพิสูจน์ตัวเอง แล้วก็พิสูจน์ให้ทุกคนรู้ค่ะว่าไม่ว่าคุณจะมีรูปหน้าแบบไหน คุณจะมีรูปร่างยังไง คุณอาจจะไม่ได้สวยเหมือนกับที่ทุกคนคาดหวังหรือว่าที่ทุกคนชอบ แต่ทุกคนสามารถเปล่งประกายและสวยในแบบของตัวเองได้ ไปกับ Miss ไซซีในปีนี้และ Miss ไซซีในปีถัดๆไปค่ะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะกับเวที Miss ไซซี Thailand ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ทุกทุกท่านตอบคำถามมงลงมากๆเลยนะคะลำดับต่อไปค่ะ
大家好 สวัสดีค่ะ น้ำเหนือ วารี งามขำ อายุ สิบเก้า ปี มาจากจังหวัดเชียงราย ผู้เข้าประกวด Miss Saisee Thailand สองพันยี่สิบห้า เอ็ม เอ็กซ์ ที หนึ่งหนึ่ง ทุกคนคะ ความสวยของคนเราไม่ได้อยู่แค่เพียงหน้าตาหรือรูปร่างค่ะ ความสวยของเราออกมาจากภายในได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพที่ดี หรือว่าฮอร์โมนที่สมดุลค่ะ น้ำเหนือก็อยากจะให้ผู้หญิงทุกคนนะคะ เล็งเห็นถึงสุขภาพด้านนี้ด้วย เพื่อให้เราสวยจากภายในสู่ภายนอก และสุดท้ายนี้ก็ฝากเวทีน้องใหม่ Miss Saisee Thailand ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามน้ำเหนือผ่านทาง TikTok ค่ะ ไอ ดับเบิลยู เอ็น ซี เอ็ม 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 นะคะ แล้วก็ทางช่องทางอื่นๆค่ะ ซึ่งแปะไว้หมดแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ลำดับต่อไปเลยค่ะ หนูน้ำเหนือเลขอะไรคะลูก หนึ่ง หนึ่งสามหนึ่งสอง หนึ่งสี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ กัต เอ็ม เอ็กซ์ ที หนึ่งสี่ ค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข หนึ่งสี่ นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่ากัตเป็นคนหนึ่งนะคะที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการประกวดมากๆ ถ้าเกิดว่ากัตทราบว่ามีเวทีไหนจัดการประกวด และกัตสามารถประกวดได้ กัตก็จะไปประกวดเวทีนั้นค่ะ แล้ววันนี้ค่ะเวที Miss Saisee Thailand นะคะ ได้จัดการประกวดขึ้นมา กัตดีใจมากๆที่ได้มาประกวดเวทีนี้นะคะ และกัตก็ตั้งใจกับเวทีนี้นี้มากๆค่ะ ยังไงค่ะ กัตก็ขอกำลังใจนะคะ จากพี่ๆทุกคนนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กัตในการประกวดครั้งนี้ด้วยนะคะ และพี่ๆทุกคนสามารถชมการไลฟ์สดของกัตได้นะคะ ที่ช่องทาง TikTok นะคะ แอท จี ยู เอส หกห้าหนึ่งสี่ Facebook นางฟ้ากัตจังค่ะ เป็นกำลังใจให้กัตด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ลำดับต่อไปค่ะ ครบแล้วหรือยังคะ
ห้าสิบห้ามีไหมไม่มีสิบหกเลยสิบเจ็ดเลย
สิบหกค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำหอมรัชนก เอ็ม เอ็กซ์ ที หนึ่งหก ค่ะ ค่ะน้ำหอมนะคะก็จริงๆแล้วก็คืออยู่ในสายของอินฟูนางแบบแล้วก็นักแสดงอิสระแล้วก็นักร้องด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะน้ำหอมก็ได้มีผลงานซิงเกิลของตัวเองค่ะ ชื่อเพลงว่าฉันมาคนเดียว จริงๆแล้วสายนางงามเป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับน้ำหอมมากนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เจนเวทีหรือมีประสบการณ์ในด้านนี้มากนักนะคะ เพราะว่าหอมก็เคยประกวด Miss Maxim Miss Maxim ในพศสองพันสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งมันก็ฉีกไปเลยเพราะว่าใส่เซ็กซี่กับนางงามคือจะคนละอย่างในยุคนั้นนะคะ ตอนนี้ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ของหอมค่ะ ก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็ฝากแม่ๆนะคะ พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ คอยติดตามผลงานหอม แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้ำหอมกับเวทีนี้ด้วยนะคะ ช่องทางการติด ติดตามน้ำหอมนะคะ ก็ ไอ จี น้ำหอม ดอท เอ็ม เอ็กซ์ แล้วก็ TikTok น้ำหอม ดอท เอ็ม เอ็กซ์ เหมือนกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
หมายเลขต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ็ม เอส ที สิบเจ็ด นะคะ ฝนกัญญาพักอินทรักษาค่ะ เป็นผู้เข้าประกวด Miss ไซซี Thailand สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ตัวฝนเองนะคะ เป็นพิธีกรผู้ประกาศข่าวผู้ดำเนินรายการนะคะ แล้วก็เป็น show host ด้วย แล้วก็ขอบคุณเวที Miss ไซซี มากๆนะคะ ที่ขยายอายุถึง สามสิบสอง นะคะ วันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่ตอนนี้ สามสิบสอง แล้วค่ะ แล้วก็ได้มาประกวดเวทีนี้ค่ะ ตัวฝนเองเคยประกวดเวทีนางงามที่ผ่านมา ต้องบอกว่า นางงามทุกเวทีหรือว่าทุกปีค่ะ มีการปรับและก็พัฒนาไปเรื่อยๆ ยุคนี้ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วค่ะ ฝนชอบเวทีนี้ที่หลากหลายคอนเทนต์ หลากหลาย challenge นอกจากเรื่องความสวยแล้ว ความสามารถเป็นสิ่งที่ผู้หญิงจะต้องแสดงให้ทุกคนได้เห็นนะคะ แล้วก็เป็นเกียรติมากเลยนะคะ ที่ได้เป็นผู้เข้าประกวด ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ฝนก็จะถ่ายทอดความเคลื่อนไหวนะคะ ผ่านช่องทาง Facebook นะคะ ชื่อว่ากัญญาพักอินทรักษาฝนนะคะ ฝากติดตามด้วย แล้วก็ฝากติดตามพวกเรานะคะ ผู้เข้าประกวด Miss ไซซีทุกคนนะคะ ผ่านทางแฟนเพจไซซีไทยแลนด์ด้วยนะคะ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องอยู่ทั้งเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวเราไปพอกันนะจ๊ะ มือวันที่สามฮอดวันที่สิบนี่แหละค่ะ พอกันนะค่ะ ที่จังหวัดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โหนางงามของเราทุกคน แค่แนะนำตัวก็แบบ challenge แล้ว คนต่อไปได้เลยค่ะ
สิบแปด สิบเก้า
สิบเก้าได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน บูมกรกฎตันติวิสาร เอ็ม เอ็กซ์ ที สิบเก้า เป็นผู้สมัครเข้าประกวด Miss ไซซี Thailand สองพันยี่สิบห้า ต้องขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ปัจจุบันนะคะ บูมนะคะ เป็นนักศึกษาคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ชั้นปีที่ หก ค่ะ หรือเรียกว่าหมอบูมก็ได้นะคะ วันนี้เนี่ยทุกคนอาจจะรู้จักบูมนะคะ ในเวอร์ชันที่เป็นนักศึกษาสัตวแพทย์ที่ถ่าย vlog ประจำวันว่าเราเรียนอะไรบ้าง เราเป็นนักศึกษาสัตวแพทย์ต้องแบกรับความกดดันยังไงบ้าง แต่วันนี้นะคะ บูมมาในฐานะผู้เข้าประกวดนางงามค่ะ ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ เวทีมิสไซซีที่ทำให้บูมเนี่ยได้ลองก้าวามผ่านเอ่ออุปสรรคนะคะ แล้วก็ได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
สวัสดีค่ะ มุกอารีรัตน์นะคะ เอ็ม เอ็กซ์ ที สุ เอ็ม เอ็กซ์ ที สองศูนย์ ค่ะ ก็เวทีนี้นะคะ ก็เป็นเวทีแรกที่ หนูมาประกวดเลย ไม่เคยมีประสบการณ์นะคะ ทางนางงาม แต่ว่าก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็ดีที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าหนูเชื่อว่าเวทีมิสไซซีนี้นะคะ จะเพิ่มประสบการณ์นะคะ ในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการอบรมทางมารยาท การแสดง การร้องเพลง การเต้นนะคะ แล้วก็ทำให้นางงามผู้เข้าประกวดหลายๆท่านนะคะ ได้มีประสบการณ์เก็บเกี่ยวประสบการณ์เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ก็เป็นเวทีน้องใหม่ที่เปิดโอกาสดีๆให้กับนางงามหลายท่านเลย ก็ฝากแม่ๆแฟนเพจนะคะของมิสไซซีนะคะ ติดตามหนูได้ที่ Facebook นะคะ ภาษาอังกฤษมุกอารีรัตน์นะคะ M O O K A R E E R A T ค่ะ ก็แล้วพบกันนะคะ เราไปเก็บตัวที่จังหวัดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ